เด็กๆครับ อีกตัวนึงนะครับ ที่มีสระสองตัวและรวมกันเป็นหนึ่งเสียงนะครับ คือตัว u กับตัว e ออกเสียงว่าอะไรจำได้ไหมครับ ง่ายๆมากเลยครับเด็กๆ ตัวนี้ออกเสียงว่า u u u เด็กๆลองพูดตามนะครับ u u u ตัวอย่างคำนะครับ เช่นคำว่า blue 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 ออกเสียงตามนะครับเด็กๆ blue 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 เก่งมากครับคำต่อไปนะครับ true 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 อีกครั้งนะครับ true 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 เก่งมากครับคำต่อไปนะครับ flu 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 เราออกเสียงตามนะครับ flu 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 เก่งมากครับ อีกคำนะครับ glue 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 ลองออกเสียงตามช้าๆนะครับ glue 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 เก่งมากครับคำสุดท้ายนะครับ clue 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 ลองออกเสียงตามนะครับ clue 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 เก่งมากครับ ทบทวนด้วยนะครับเด็กๆ